โอ๊ย เช้าขนาดนี้ ไม่มีคนหรอกมั้ง ขอโทษเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะลูกช่างไม่ไหวแล้วจริงๆ โอ๊ย
เฮ้ย นั่นมันยายแอปเปิล นางเอกตกอับนี่
ถึงแม้ชีวิตตอนนี้จะแย่ แต่ฉันก็ยังโชคดี ที่อยากทำอะไรก็ได้ทำ
ตายแล้ว นี่ชีวิตแกตกอับถึงขนาดนี้ ต้องฉี่เรี่ยราดแบบนี้เลยเหรอ แบบนี้ต้องถ่ายคลิปเก็บเอาไว้หน่อย สวัสดีจ้ะ น้องแอปเปิล อดีต นางเอกคนสวย นี่เดี๋ยวก่อนสิ
ว่าไง
โอ๊ย ทำเสียงแบบนี้ไม่คุ้นเลยอ่ะ อ๋อลืมไป ว่าตอนนี้เธอไม่ได้เป็นนางเอกแล้วนี่เนาะ
ปล่อยฉันนะ
นี่ ที่เธอแต่งตัวสวยแล้วมาเดินป้วนเปี้ยนแถวๆเนี้ย เธอกะว่าจะให้คุณห้าเขารับเธอกลับเข้าไปเป็นนางเอกอีก ใช่ไหม ฝันไปเถอะอย่า
นี่เธอมีธุระอะไรเธอก็รีบพูดมาเถอะ
ไม่มีคนอย่างฉันไม่มีธุระอะไรกับนางเอกตกอับแบบเธอ ฉันก็แค่สมเพชเธออะ คนอะไร ตกอับถึงขนาด ไม่มีแม้แต่ที่จะซุกหัวนอน ขนาดฉี่ยังต้องฉี่ตามพื้นตามข้างทางแบบนี้เลยอะน่าเกลียดน่าสมเพชไร้มารยาทสุดๆ
ทำไมเหรอ ก็คนมันปวดฉี่อ่ะ อีกอย่างฉันก็ไม่ได้ไปฉี่บนหัวเธอสักหน่อย พอดีว่าที่บ้านของฉันอ่ะ ไม่ได้สอนให้เน้นเรื่องมารยาทอ่ะ แต่สอนให้ฉันไม่เรื่องของชาวบ้านก็พอ ขอตัวนะ
นี่แกด่าฉันเหรอ
นี่ใครมาทำน้ำอะไรหกใส่เนี่ย
นี่แกไม่เห็นเหรอ ยืนอยู่เนี่ยสะบัดมันอยู่ได้ อ้าวนี่ไอ้บ้า
เอ๊ะ นี่กล้วยใครอะ ขอกินหน่อยละกัน
นี่เธอแอบกินกล้วยใช่เหรอ
อัน นี่กล้วยคุณลุงเหรอคะ
อืม ใช่ อ่ะ กินอีกสิ ลุงกินไม่หมดหรอก
ขอบคุณคุณลุงนะคะ ที่อุตส่าห์แบ่งกล้วยให้หนูทาน ขอบคุณค่ะ
นี่หนู ทำไมหนูไม่ไปเป็นดาราแล้วล่ะ ลุงเคยดูละครที่หนูเล่นด้วยนะ ลุงชอบมากๆเลย หนูแสดงให้ลุงดูอีกได้ไหม
ขอบคุณคุณลุงนะคะ ที่ชอบการแสดงของหนู แต่หนูคงไม่กลับไปแสดงให้คุณลุงดูอีกแล้วล่ะค่ะ
ทำไมล่ะ หนูยังสวยแล้วก็น่ารักอยู่เลย หรือว่าหนูไม่ชอบการแสดงแล้วเหรอ
เปล่าค่ะ แต่คงไม่มีใครอยากดูนักแสดงที่เคยมีประวัติไม่ดีแบบหนูหรอกค่ะ
แล้วหนูไปทำอะไรมาเหรอ ถึงบอกว่าตัวเองเคยมีประวัติที่ไม่ดีอ่ะ
พ่อกับแม่ เขาเอาหนูไปทิ้งข้างถังขยะ แล้วก็มีคนใจดี เก็บหนูมาเลี้ยง จนหนูโตเป็นสาว เขาให้หนู ฝึกเป็นนักแสดงฝึกหัด จนหนูประสบความสำเร็จเป็นนางเอกของช่อง อยู่มาวันหนึ่ง พวกของมีค่าในตู้เซฟของเขาหายหมด ซึ่งคนที่รู้รหัส ก็มีหนูกับคุณห้า เลยทำให้คุณห้าคิดว่าหนูเป็นคนขโมยไป
นี่เธอเป็นคนขโมยเงินในตู้เซฟฉันไปใช่ไหม
เปิ้ลไม่ได้ทำนะคะ เปิ้ลจะทำแบบนั้นทำไม
โกหก มีแต่เธอกับฉัน ที่รู้รหัสตู้เซฟ ถ้าไม่ใช่เธอ แล้วจะเป็นใคร
คุณห้าคะ อ้อยกำลังจะบอกคุณห้าอยู่พอดีเลยค่ะว่าวันนั้นที่อ้อยมาถ่ายละครนะคะอ้อยแอบเห็นเปิ้ลเขาถือกุญแจเข้าไปในห้องทำงานของคุณห้าด้วยนะคะ
ก็เธอเองไม่ใช่เหรอที่เป็นคนเอากุญแจมาให้ฉันอะ
อ้อยเปล่านะคะ อ้อยไม่รู้เรื่องเลย อ้อยก็พูดไปตามความจริงก็แค่นั้นนะคะ
ขอบใจเธอมากนะ เธอเนี่ย เป็นนางร้ายในจอแต่เป็นนางเอกในชีวิตจริง ไม่เหมือนกับเธอ ฉันอุตส่าห์เก็บเธอมาเลี้ยง อบรมสั่งสอนอย่างดี แต่กลับทำตัวเป็นหัวขโมย
คุณห้าคะอย่าว่าอ้อยยุ่งเลยนะคะ แต่ที่อ้อยเคยบอกคุณห้าค่ะ ว่าเด็ก ที่มันไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบเนี้ย ไว้ใจไม่ค่อยได้หรอกค่ะ ทีเนี้ยคุณห้าเชื่ออ้อยแล้วใช่ไหมคะ
ตอนเนี้ยฉันรู้แล้ว หลักฐานขนาดนี้แล้ว เธอจะยอมรับได้หรือยัง
เปิ้ลไม่มีทางยอมรับหรอกค่ะเพราะเปิ้ลไม่ได้ทำ และเปิ้ลไม่เคยคิดที่จะทำด้วยค่ะ
ถ้าเธอยังไม่ยอมรับต่อไปเธอก็กลับไปอยู่ที่เดิมของเธอซะ ที่ข้างถังขยะ มันเหมาะสมกับเธอที่สุดแล้ว
บ๊ายบายนะ
หนูไม่รู้จะไปที่ไหน เลยต้องมาอาศัยนอนอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ
อืม ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง มา
นี่คุณลุงจะทำอะไรคะ
ลุงก็จะพาหนูไปแสดงละครให้ลุงดูไง
คุณลุงคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแบบที่คุณลุงคิดหรอกนะคะ นี่คุณลุง เป็นเจ้าของช่อง Mahanakhon Channel เหรอคะ
อืม ใช่
ไหนคุณห้ามบอกว่า คุณอยู่ต่างประเทศ แล้วก็เป็นชาวต่างชาติ แต่นี่
<laughs> ใช่ ก่อนหน้าเนี้ย ฉันไปอยู่ต่างประเทศมา แต่พอฉันได้ยินเรื่องของเธอจากนายห้า ฉันก็รีบบินกลับมานี่แหละ แล้วอีกอย่าง ฉันก็เป็นคนไทย แต่ชื่อในวงการของฉันคือโจอี้ คุณห้าของเธอ ก็เลยคิดว่าฉันเป็นชาวต่างชาติไง
อ๋อ แล้ว คุณมามัวทำอะไรอยู่ที่นี่ล่ะคะ
อ๋อ ที่ฉันต้องปลอมตัวแบบเนี้ย เพราะว่าฉันกำลังตามสืบความจริงให้เธออยู่ไง ว่าใครเป็นคนใส่ร้ายเธอ แล้วตอนเนี้ย ฉันก็มีหลักฐานแล้วด้วย ว่าใครเป็นคนใส่ร้ายเธอ
ว้าย แกยังกล้ากลับมาที่นี่อีกเหรอ อีนางเอกตกอับ แล้วนี่พาใครมาด้วยเหรอ อ๋อ ฉันนึกออกละ นี่มันคนจรจัดเมื่อวันก่อนนี่ คนที่แกฉี่ใส่อ่ะ หยีสกปรก พวกแกรีบออกไปเลยนะ ก่อนที่คุณห้าเขาจะมาเห็น แล้วก็แจ้งตำรวจจับพวกแก
<laughs> เธอนี่แสดงเก่งจริงเลยนะ แสดงเป็นตัวร้ายได้สมบทบาทมาก
อะไรของแก หน้าอย่างแกเคยดูละครของฉันด้วยเหรอ
ฉันดูตั้งแต่สมัยเธอยังหน้าเดิมอยู่เลย
เว้ยไอ้บ้า หน้าดงหน้าเดิมอะไรกันฉันสวยอยู่แล้วอย่ะ
<laughs>
นี่เธอมาทำอะไรที่นี่อีกเนี่ย แล้วนี่คุณเป็นใคร
Hi, I am Mr. Joey. Nice to meet you, number 5.
มิสเตอร์โจอี้ you go inside first.
พูดไทยก็ได้
ฮะ นี่คุณโจอี้พูดไทยได้ด้วยเหรอครับ
พูดได้สิครับ ก็ผมเป็นคนไทย ทำไมจะพูดไม่ได้ล่ะ
ผมคิดมาตลอดเลยนะครับ ว่าคุณโจอี้เป็นฝรั่งซะอีก
ขอโทษด้วยนะครับ พอดีผมอยู่ต่างประเทศนานไปหน่อย ก็เลยติด
อ๋อ ครับครับ ได้เจอกันสักทีนะครับ ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณโจอี้เยอะเลย
วันนี้ผมก็มีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับเปิ้ล จะคุยกับนายด้วย เราเข้าไปข้างในก็ได้หรือยัง
อ๋อ ครับ เชิญครับ เชิญนั่งก่อนครับคุณโจอี้
หนูเปิ้ล ขึ้นมานั่งบนเก้าอี้ด้วยกันสิ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะไปนั่งตรงนี้ดีกว่า
คุณโจอี้ครับ ที่คุณโจอี้บอกว่ามีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับเปิ้ล มีเรื่องอะไรเหรอครับ
ทำตัวอวดเก่งไปเถอะ คนที่เก่งจริงๆคือฉันนี่ ได้ทั้งเงินแถมยังได้กำจัดไอ้เปิ้ลให้ออกไปจากช่องอีก <laughs> ต่อไปเนี่ยนางเอกของช่องก็ต้องเป็นอ้อยเสียวไหมล่ะ
อ้อย นี่เสียงเธอนี่ที่เธอพูดอะ หมายความว่ายังไง
คลิปเสียงแบบนี้ใครก็ตัดต่อได้ คุณห้าอย่าไปเชื่อนะคะ
แต่ฉันมีคลิปด้วยนะ เธอจะดูไหม
สรุปยังไง นี่เธอใส่ไรเปิ้ลเหรอ
อ้อยเปล่านะคะ
ฉันก็สงสัยอยู่แล้ว ว่าเปิ้ลเขาอะ มีรหัสเซฟอยู่แล้ว ทำไมยังต้องเอากุญแจไปไข เป็นเพราะฉันเอง ที่ไม่เชื่อใจคนที่ฉันเลี้ยงมากับมือ เปิ้ล ฉันขอโทษนะที่ไล่เธอไป
คุณห้าไม่ต้องขอโทษเปิ้ลหรอกค่ะ เปิ้ลเองที่ต้องขอโทษคุณห้าที่ก้าวร้าวใส่คุณห้า และต้องขอบคุณคุณห้านะคะ ที่เลี้ยงดูเปิ้ลมาจนโตแบบนี้
จะไปไหนเหรอ
เออ <laughs> พอดีว่าอ้อยมีถ่ายงานโฆษณาค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
โฆษณาทุกตัวของคุณ ผมขอยกเลิก และรับผิดชอบด้วยการให้เปิ้ล เข้าไปแทน ส่วนคุณ เตรียมตัวไปโรงพักกับผมได้แล้ว ไป
คุณห้าคะ หลักฐานแค่เนี้ย มันมัดตัวอ้อยแน่นไม่มากพอนะคะ คุณห้าฟังอ้อยก่อนนะคะ
ไป
คุณห้า
หนูขอขอบคุณคุณโจอี้นะคะ
หนูจำไว้นะ คนดีอะตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้หรอก แล้วลุงจะดูหนูเล่นละครเหมือนเดิมนะ
ค่ะ